ผู้ทำบาปไว้ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง คือย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็เดือดร้อนในโลกหน้าเขาเดือดร้อนว่าเราได้ทำบาปไว้และเมื่อไปทุคติก็เดือดร้อนยิ่งขึ้น อธิบายความ ใจความส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ผ่านๆมาเพราะกล่าวถึงผู้ทำบาปแล้วเดือดร้อนหรือเศร้าโศก ในทางตรงกันข้าม คนไม่ได้ทำบาปไว้ย่อมไม่เดือดร้อนสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า เรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนสองอย่าง คือเรื่องที่ได้ทำทุจริตไว้หนึ่ง เรื่องที่ไม่ได้ทำสุจริตหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่าความลับสำหรับคนทำชั่วนั้นไม่มี แม้คนอื่นไม่เห็นตนเองย่อมเห็นตนเองย่อมเป็นพยานให้ตนเองได้ว่าจริงหรือเท็จ ได้ทำหรือไม่ได้ทำ แต่นั้นความเดือดร้อนใจก็ตามเผาผลาญผู้ทำ ส่วนความเดือดร้อนเพราะไม่ได้ทำสุจริตไว้นั้นเป็นความเดือดร้อนเพราะว้าเหว ไร้ที่พึ่งทางใจ ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งทางใจของตนได้ดีเท่าการระลึกถึงความดีที่ตนกระทำ มันให้รู้สึกเอิบอาบในดวงจิตอย่างบอกไม่ถูก ทรัพย์ภายในคือบุญนี้ให้ความสุขใจทุกครั้งที่ระลึกถึง ส่วนความชั่วที่บุคคลทำไว้ย่อมมีผลตรงกันข้ามคือให้ความทุกข์ความเดือดร้อนทุกครั้งที่ระลึกถึง ยิ่งต้องตกนรกหมกไหมหลังจากตายไปแล้วอีกยิ่งเดือดร้อนใหญ่ อย่างเรื่องพระเทวทัตเป็นตัวอย่าง จึงควรกลัวนรกกันไว้บ้างอย่าเห็นแต่ความสุขปัจจุบันมากเกินไป เรื่องพระเทวทัต พระเทวทัตเป็นพระราชกุมารแห่งโกริยวงศ์ตามตำราว่าเป็นพระเชษฐภาดาของพระนางยโสธรา มารดาพระลาหุน พระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุปปพุทธะแห่งโกริยวงศ์ แต่คงมาอยู่ทางกบิลพัสตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพระเทวทัตส่วนมาก ตั้งแต่สมัยเป็นราชกุมาร มักปรากฏที่กบิลพัสทั้งสิ้น เมื่อพระสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จมากบิลพัสโปรดพระญาติมีพระราชกุมารไม่น้อยที่ออกผนวดตามเสด็จพระบรมศาสดา แต่มีพระราชกุมาร6พระองค์มิได้ผนวด คือพระภัททิยกุมาร อนุรุทธะอานันทะภคุกิมพิละและเทวทัต พระญาติทั้งหลายต่างพูดกันว่า พวกเราให้ลูกๆของตนบวชกันเป็นส่วนมากแล้ว ศากยะทั้งหกนี้ชรอยจะไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้ากระมังจึงไม่ได้บวชตามเสด็จ เสียงนี้ทำให้ท้าวมหานามเชษฐภาดาของพระอนุรุทธะไม่สบายพระทัย จึงทรงปรึกษากับพระอนุรุทธะว่า ในพวกเราสองคนนี้ต้องบวชคนหนึ่งอนุรุทธะจะอยู่ครองเรือนหรือจะบวช หลังจากได้ปรึกษากันเป็นอันมากแล้ว อนุรุทธะเลือกเอาทางบวชเพราะเบื่อการงานของฆราวาสอันวนเวียนซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุด จึงทูลพระมารดาขออนุญาตบวช พระมารดาทรงห้ามถึง3 ครั้งก็ยังทรงยืนยันการบวชอยู่ พระมารดาจึงว่าหากภัททิยราชสหายของลูกบวชได้ก็จงบวชเถิด อนุรุทธะจึงไปหาภัททิยะอ่อนวอนอยู่ถึง7 วัน ภัททิยราชจึงยอมรับคำว่าจะบวช ในการออกบวชครั้งนี้มีพระราชกุมาร6 พระองค์ด้วยกันคือภัททิยะอนุรุทธะอานันทะภคุกิมพิละและเทวทัตรวมอุบาลีภูสามาลาเข้าอีก1เป็น7ก่อนออกบวชได้เสวยมหาสมบัติ7 วันเต็มๆคือสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเต็มที่ ปานประหนึ่งว่าเทวดาเสวยทิพสมบัติและเสด็จพร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา ดุจเสด็จไปพระราชอุทยาน เมื่อถึงพรมแดนได้ส่งจตุรงคินีเสนากลับ ราชกุมารทั้ง6พระองค์ได้เปลื้องพัตราภรณ์ของตนของตนพอแล้วสั่งให้อุบาลีนายภูสามาลาและช่างคลบกพลางกล่าวว่า อุบาลีรับของอันมีค่านี้ไปเถิดมันพอเลี้ยงชีพของท่านไปตลอดชีวิตจงถือเอาสมบัติเหล่านี้แล้วกลับไป อุบาลีกลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของพระราชกุมารเหล่านั้น รำพันต่างๆแต่ไม่อาจขัดขืนคำสั่งได้จึงลุกขึ้นถือห่อของแล้วกลับไป เมื่อพระราชกุมารทั้งหกและอุบาลีแยกกันนั้นราวป่าเป็นประหนึ่งว่าจะร้องไห้แผ่นดินมีอาการเสมือนจะหวั่นไหว เมื่อเดินทางกลับไปได้หน่อยหนึ่งอุบาลีฉุกคิดว่า พวกศากยะทั้งหลายดุร้ายนักอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราปลงพระชนพระราชกุมารและยึดเอาสมบัติเหล่านี้กลับคืนมา นี่คืออันตรายประการหนึ่งของเรา อันหนึ่งเล่าศากยะทั้งหกนี้ทรงสละสมบัติอันล้ำค่าออกบวชก็เราเล่าหากเรารับภัตราภรณ์อันเขาทิ้งแล้วเหล่านี้ จะไม่เหมือนตื่นก้อนเขละอันผู้อื่นถมทิ้งแล้วหรือ คิดดังนี้แล้วจึงแก้ห่อออกเอาภัตราภรณ์แขวนไว้บนกิ่งไม้ พลางกล่าวว่าผู้ต้องการจงเอาไปเถิด ดังนี้แล้วกลับไปหาราชกุมารทั้งหก เล่าความคิดทั้งปวงของตนให้ราชกุมารเหล่านั้นทรงทราบ พระราชกุมารก็รับไปโดยดี ขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณอนุปิยะอัมพวัน แห่งอนุปิยะนิคมของพวกมัลลกษัตริย์ ศากยกุมารทั้งหกพระองค์และอุบาลีเข้าเฝ้าณที่นั้นถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพวกศากยะมีความถือตัวมาก บุคคลผู้นี้คืออุบาลี เป็นคนรับใช้ของพวกข้าพระองค์มานานขอพระองค์ได้โปรดให้เขาบวชก่อนเถิด เพื่อพวกข้าพระองค์จะได้ทำสามีจีกรรมแก่เขา มีการลุกรับและการกราบไหว้เป็นต้น ด้วยอาการอย่างนี้อาการมานะของพวกข้าพระองค์จักส่างสิ้นไป พระศาสดาทรงอนุโลมตามทรงให้อุบาลีบวชก่อน ต่อจากนั้นจึงให้ศากยกุมารทั้งหกได้ทรงผนวด บรรดาท่านทั้งหกนั้นภัททิยะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ประกอบด้วยวิชาสาม ภายในพรรษานั่นเอง วิชาสามนั้นคือ 1. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ 2. จุตูปปาตญาณคือทิพจักษุ 3. อาสวัคยญาณ คือความรู้ที่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไป ท่านพระอนุรุทธะได้จักษุทิพย์ต่อมา ภายหลังได้สดับมหาปุริสวิตกสูตร ได้บรรลุพระอรหัตผล ส่วนพระอานนท์ได้บรรลุโสดาปัตติผล พระภัคคุและกิมพิละภายหลังได้เจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหัตผล ส่วนพระเทวทัตได้ฤทธิ์ปุถุชน หมายความว่าได้ฤทธิ์หลายอย่างแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ต่อมาพระศาสดาเสด็จสู่โกสัมพีนครประชาชนให้ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะความเลื่อมใสนั้น ลาภสักการะจึงเกิดขึ้นแก่พระตถาคตเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก มนุษย์ทั้งหลายถือเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปสู่อารามถามกันอยู่ว่า พระศาสดาประทับอยู่ที่ไหน พระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปพระภัททิยะพระอนุรุทธะพระอานนท์พระภัคคุพระกิมพิละอยู่ที่ไหน ดังนี้แล้วเที่ยวเดินตรวจดูที่อยู่ของท่านเหล่านั้นและของพระอสีติมหาสาวกอื่นๆแต่จะมีใครถามถึงพระเทวทัตสักคนหนึ่งมิได้มี พระเทวทัตเสียใจว่า เราบวชพร้อมด้วยสักยกุมารทั้งหลายมีพระภัททิยะเป็นต้น ท่านเหล่านั้นเป็นขัตติยบรรพชิต เราก็เป็นขัตติยบรรพชิตเหมือนกัน คนทั้งหลายเที่ยวถามหาท่านเหล่านั้นอยู่แต่จะมีใครถามถึงเราสักคนหนึ่งมิได้มี เราจะคบกับใครทำให้ใครหนอเลื่อมใสแล้วให้ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนที่เกิดขึ้นแก่พระเหล่าอื่น พระเทวทัตคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารแต่ก็ไม่สามารถเอามาเป็นพวกได้ เพราะได้บรรลุโสดาปัตติผลเสียแล้วตั้งแต่พระศาสดาเสด็จกรุงราชคฤห์ครั้งแรก พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เหมือนกัน ไม่อาจให้ถอนความเลื่อมใสในพระตถาคตได้ แต่พระราชกุมารอชาตศัตรูพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนั้นยังหนุ่ม ยังไม่ค่อยจะรู้คุณและโทษเมื่อสมคบกับพระราชกุมารนั้นเกลี้ยกล่อมด้วยดี จะได้เป็นพรรคพวกเป็นกำลังยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้บังเอิญไปเกิดที่โกสัมพีซึ่งห่างจากพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระเทวทัต ถ้าเรื่องเกิดในขณะที่พระศาสดาประทับในเขตกบิลพัสหรือเขตเทวทหะก็จะน่าสงสัยมากว่า เหตุไรพระญาติทั้งสองฝ่ายจึงไม่ได้เอาใจใส่ต่อพระเทวทัตเลย ที่โกสัมพีก็เหมือนกันน่าสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีคนถามหาพระเทวทัตบ้าง พระเทวทัตเป็นพระไม่ดีหรืออย่างไรตำนานก็บอกว่า ท่านทำสมณกิจ จนได้ฤทธิ์หลายอย่างเพียงแต่ว่าท่านยังเป็นปุถุชนอยู่เท่านั้น หรือพระเทวทัตจะเป็นผู้ไม่มีบุญในเรื่องลาภสักการะ แต่เมื่อพิจารณาเรื่องโดยตลอดก็จะเห็นว่า พระเทวทัตคงมีนิสัยเกเรอยู่ไม่น้อยจึงได้กระทำกรรมอันหนักต่างๆกับพระศาสดาได้หลายเรื่องและคงมีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงอยู่มากด้วย เรื่องต่อไปนี้จะบอกท่านให้ดี อันหนึ่งพิจารณาในแง่ของเวรกรรมพระเทวทัตก็ได้ผูกเวรในพระพุทธเจ้ามานมนานนักหนา ตั้งแต่สมัยเป็นพ่อค้าลูกปัดในนิทานชาดกทั้งปวง พระพุทธเจ้าเป็นพระเอกพระเทวทัตเป็นผู้ร้ายทุกเรื่องไปแม้ในชาติสุดท้ายนี้ก็อีก เมื่อเทวทัตตกลงใจแน่นอนว่าจะเกลี้ยกล่อมอชาตศัตรูราชกุมารเป็นพวกดังนี้แล้ว ก็เดินทางออกจากกรุงโกสัมพีมุ่งสู่ราชคฤห์ นิรมิตเพศเป็นกุมารน้อย พันอสรพิษสี่ตัว คือที่มือสองและที่เท้าสอง อีกตัวหนึ่งพันคออีกตัวหนึ่งทำเป็นเสิร์ไว้บนศีรษะ อีกตัวหนึ่งทำเฉวียงบ่า ลงจากอากาศด้วยสังวานงูนี้นั่งบนพระเพลาของอชาตศัตรูราชกุมาร เมื่อพระกุมารทรงกลัวตรัสถามว่า ท่านเป็นใคร จึงทูลตอบว่าอาตมาภาพคือพระเทวทัต เพื่อบรรเทาความกลัวของพระราชกุมารพระเทวทัตจึงกลับอัตภาพเป็นดังเดิมคือเป็นภิกษุ มีสังฆาติบาตรและจีวรยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมาร ประเล้าประโลมด้วยวาจาต่างๆจนพระกุมารเลื่อมใส รับเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่ พระเทวทัตยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นด้วยประการฉนี้ พระเทวทัตอุดมด้วยลาภสักการะและปัจจัยสี่อันอชาตศัตรูราชกุมารทรงบำรุงแล้ว ถูกความเมาในลาภสักการะครอบงำแล้ว แต่หาพอใจเพียงเท่านั้นไม่ ยังต้องการอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์อีก คิดว่า เราจักปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมด พร้อมกับความคิดนี้ฤทธิ์ต่างๆของพระเทวทัตก็เสื่อมไปทันที พระศาสดาเสด็จจากโกสัมพีมาราชคฤห์ประทับอยู่ณเวฬุวัน พระเทวทัตเข้าเฝ้าขณะที่พระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสี่ แม้พระราชาพิมพิสารก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วย พระเทวทัตทูลพระศาสดาว่า เวลานี้พระผู้มีพระภาคทรงชรามากแล้ว ขอจงทรงขวนขวายน้อยอยู่เป็นสุขไปวันหนึ่งวันหนึ่ง หม่อมฉันจักบริหารคณะสงฆ์เอง ขอได้โปรดมอบภาระบริหารคณะสงฆ์ให้แก่หม่อมฉันเถิด เราต้องไม่ลืมว่าเวลานั้นพระเทวทัตยังเป็นพระปุถุชนอยู่ จะปกครองพระอรหันต์อย่างไร แต่ความมักใหญ่ใฝ่สูงของพระเทวทัตทำให้มองเห็นผิดเป็นชอบไป พระศาสดาตรัสตอบว่า อย่าเลยเทวทัตเธออย่าปกครองคณะสงฆ์เลยขอให้เธอทำหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ก่อนเถิด การปกครองคณะสงฆ์เป็นหน้าที่ของเราหรือสารีบุตรโมคคัลลานะ เธอยังหาควรปกครองคณะสงฆ์ไม่ เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าพระศาสดาจึงตรัสให้พระเทวทัต ระลึกถึงความไม่ดีงามในใจของตน ด้วยเขลาสิกวาทว่า ดูก่อนเทวทัตเธอนั้นพอใจติดอยู่ในลาภสักการะและชื่อเสียง ถูกลาภสักการะครอบงำทำให้จิตมืดบอด เทวทัตเอ่ยอันลาภสักการะเป็นต้นนั้นเป็นดุจเคละคือน้ำลาย ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถมทิ้งแล้วเธอไปติดใจพอใจสยบอยู่ในก้อนเคละคือลาภและปัจจัยสี่เห็นป่านนั้นควรอยู่หรือ พระดำรัสเช่นนี้แลอันท่านเรียกว่าเขลาสิกวาทะ พระเทวทัตฟังแล้วไม่พอใจมากผูกอาฆาตในพระศาสดาเป็นครั้งแรกแล้วหลีกไป ในระหว่างนั้นพระเทวทัตกระทำอะไรหลายอย่างอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้า พระศาสดาทรงเห็นว่าปล่อยไว้ความเสื่อมจากลามปามมาถึงคณะสงฆ์ที่บริสุทธิ์ด้วย มีพระประสงค์จะทำประกาศนียกรรมแก่พระเทวทัต จึงรับสั่งให้ประกาศในกรุงราชคฤห์ว่าการใดอันพระเทวทัตทำแล้วก็เป็นเรื่องของพระเทวทัต ไม่เกี่ยวกับพระองค์และคณะสงฆ์ของพระองค์ขอให้ประชาชนรับทราบตามนี้ด้วย รวมความว่า พระเทวทัตถูกตัดออกจากบัญชีคณะสงฆ์ของพระศาสดาตั้งแต่บัดนั้นมา ฝ่ายพระเทวทัตคิดว่าบัดนี้เราถูกพระสมณะโคดมตัดขาดแล้วกำจัดเสียแล้ว เราจะทำความพินาศแก่พระสมณะโคดมนั้นให้จงได้ ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าอชาตศัตรูทูลยุยงว่า ราชกุมารเมื่อก่อนนี้คนอายุยืนแต่บัดนี้คนอายุน้อย การที่พระองค์จะพึงทิวงคตตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ขอพระองค์จงรีบปลงพระชนพระราชาแล้วขึ้นเสวยราชย์เอง ส่วนอาตมาภาพจะปลงพระชนพระสมณะโคดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเหมือนกัน พระองค์จักได้เป็นใหญ่ในฝ่ายอาณาจักรอาตมาภาพจักเป็นใหญ่ในศาสนจักร ความพยายามในเรื่องให้อชาตศัตรูกุมารปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารของพระเทวทัตประสบผลสำเร็จ อชาตศัตรูกุมารได้ขึ้นครองราชย์ การอุปถัมภ์บำรุงพระเทวทัตและบริวารเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ พระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอชาตศัตรูจำนวนหนึ่ง เพื่อปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่คนเหล่านั้นกลับไปเลื่อมใสพระศาสดาขอบวชและบรรลุโสดาปัตติผลกันหมด พระเทวทัตจึงลงมือดำเนินการเองโดยขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคิชกูฏ แล้วกลิ้งศิลาลงมาในขณะพระศาสดาเสด็จขึ้นในทางแคบๆสะเก็ดหินกระเด็นมากระทบพระบาทของพระศาสดาทำให้พระโลหิตห่อคือห่อเลือด ได้หมอชีวกช่วยรักษาจนหายสนิทในวันรุ่งขึ้น พระเทวทัตยิ่งแค้นใจหนักจึงให้พระเจ้าอชาตศัตรูปล่อยช้างนาลาคีรีซึ่งเป็นช้างดุร้าย มุ่งทำลายพระศาสดาขณะออกบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่ง แต่พระศาสดาก็ทรงปราบช้างได้ด้วยน้ำคือพระเมตตา ช้างไม่ทำอันตรายแก่พระองค์แต่กลับหมอบลงแทบพระบาทแสดงความเคารพเลื่อมใส คราวนี้ประชาชนก็รู้กันหมดว่า เรื่องต่างๆเช่นการให้คนแม่นธนูไปซุ่มยิงพระพุทธเจ้าก็ตาม การกลิ้งศิลาจากภูเขาคิชกูฏก็ตาม การปล่อยช้างนาราคีรีก็ตามเป็นการกระทำของพระเทวทัตทั้งสิ้น แม้การปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นการยุยงของพระเทวทัตเหมือนกัน ทำไมเนาะพระราชาจึงทรงคบคนชั่วถึงป่านนี้ พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสดับเรื่องราวนั้นก็ทรงหวั่นพระทัย เกรงราชบัลลังก์จะไม่มั่นคงหากคบพระเทวทัตต่อไป จึงเลิกคบพระเทวทัตไม่เสด็จไปสู่ที่บำรุงคือไม่ยอมไปมาหาสู่ ทายธรรมปัจจัยลาภที่เคยถวาย500สำรับก็รับสั่งให้งดเสีย ชาวเมืองก็ไม่ยอมถวายอะไรแก่พระเทวทัต พระเทวทัตเสื่อมจากลาภสักการะเสื่อมจากความนิยมนับถือของมหาชน ประสงค์จะเลี้ยงชีพโดยการหลอกลวงจึงเข้าเฝ้าพระศาสดา ทูลขอวัตถุ5ประการอันเป็นเงื่อนไขในการประพฤติของภิกษุคือ 1. ขอให้ภิกษุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิตให้ฉันได้แต่อาหารผัก 2. ขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต 3. ขอให้ภิกษุถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตไม่ควรรับผ้าที่มีผู้ถวาย 4. ขอให้ภิกษุฉันอาหารเฉพาะบิณฑบาตมาได้ตลอดชีวิต ไม่ควรฉันอาหารที่มีผู้นำมาถวาย 5. ขอให้ภิกษุอยู่โคนไม้เป็นปกติไม่ควรเข้าสู่ที่มุงบัง พระศาสดาไม่ทรงอำนวยตามกลับตรัสว่า อย่าเลยเทวทัต ผู้ใดปรารถนาจะทำก็จงทำเฉพาะตนเถิด เราไม่ห้ามแต่จะบัญญัติให้ทำอย่างนั้นทั่วไปหมดนั้นตถาคตไม่บัญญัติ พระเทวทัตได้โอกาสจึงประกาศขึ้นว่า ผู้ใดใคร่พ้นทุกข์ขอผู้นั้นจงมากับเราดังนี้แล้วหลีกไป ภิกษุบางพวกบวชใหม่ยังมีความรู้น้อยเข้าใจว่า พระเทวทัตพูดถูกจึงยอมไปเป็นบริวารของพระเทวทัต ความจริงพระเทวทัตคงไม่ได้ทูลขอเรื่องทั้งห้านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่คงขอด้วยต้องการจะอดเคร่งเพื่อให้ได้ลาภและได้ความนับถือเท่านั้น เมื่อได้ภิกษุใหม่ประมาณ500รูปเป็นบริวารแล้วก็เที่ยวขอปัจจัยจากชาวบ้านมาบริโภค และคิดทำลายสงฆ์ผู้สามัคคีให้แตกกัน พระศาสดาทรงเป็นห่วงตรัสถามว่า เทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามเพื่อทำลายสงฆ์หรือ จริงพระเจ้าข้าพระเทวทัตทูลรับ เทวทัตเธออย่าพอใจในการทำลายสงฆ์เลย เพราะการทำลายสงฆ์เป็นโทษหนัก แม้พระศาสดาทรงเตือนอยู่อย่างนี้ก็หาเชื่อไม่ เช้าวันหนึ่ง พบพระอานนท์ซึ่งบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่า อานนท์ผู้มีอายุ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำอุโบสถสังฆกรรมต่างหาก ไม่รวมกับพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ของพระศาสดา พระอานนท์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระพุทธองค์เกิดธรรมสังเวชและทรงปริวิตกว่า เทวทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้หมกไหม้ในนรกเสียแล้ว กรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อความย่อยยับแก่สัตว์โลกรวมทั้งเทวโลกเป็นต้นดังนี้แล้วตรัสย้ำว่า กรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่ายส่วนกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่ง ทรงเปล่งอุทานอีกว่ากรรมดีคนดีทำได้ง่ายแต่คนชั่วทำได้ยาก กรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายแต่พระอริยเจ้าไม่ทำเลย พระเทวทัตได้ภิกษุใหม่ชาววัชชี500รูปเป็นบริวารเพราะเลื่อมใสหลงเชื่อในเรื่องวัตถุ5ประการแล้วพาไปสู่ตำบลคยาศีสะ ในเขตแคว้นมคธนั่นเอง พระศาสดาทรงเป็นห่วงภิกษุใหม่เกรงจะต้องวอดวายเสียจากคุณธรรมอันพึงบรรลุ จึงรับสั่งให้พระสารีบุตร และพระมหาโมคคลานะไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไปสั่งสอนอบรมชี้แนะ จนภิกษุเหล่านั้นเข้าใจแจ่มแจ้ง ได้ดื่มรสแห่งอมตะธรรมแล้วพาภิกษุเหล่านั้นกลับมาเฝ้าพระศาสดา ขณะนั้นพระเทวทัตนอนพักผ่อนอยู่เพราะนึกว่าพระอัครสาวกทั้งสองเลื่อมใสในตนจึงตามมา พระเทวทัตจึงให้แสดงธรรมแทนตน เมื่อพระอัครสาวกพาภิกษุ500รูปไปหมดแล้ว พระโกกาลิกะซึ่งเป็นสาวกสนิทของพระเทวทัตเข้าไปปลุกพระเทวทัตพลางกล่าวว่า เทวทัตลุกขึ้นเถิดพระสารีบุตรโมคคัลลานะนำภิกษุไปหมดแล้ว ข้าพเจ้าเคยบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่า อย่าไว้ใจพระสารีบุตรโมคคัลลานะ เพราะทั้งสองนั้นมีความปรารถนาชั่ว ตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาชั่ว ดังนี้แล้วด้วยความเจ็บใจ จึงเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัตจนกระอักเลือด ฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นพระอัครสาวกกลับมาพร้อมด้วยภิกษุ500งามยิ่งนักจึงกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์พระสารีบุตรเมื่อไปไปเพียงสองเท่านั้น บัดนี้กลับมาพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมาก งามเหลือเกิน พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่บุตรของเรา มาสู่สำนักของเราด้วยลีลาอันงาม แม้ในกาลก่อนเมื่อเธอเกิดกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสข้อความในลักขณชาดกว่า ความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีศีลผู้รู้จักปฏิสันถารจงดูเถิด เนื้อชื่อลักขณะงามอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติ ส่วนเนื้อชื่อกาละเสื่อมแล้วจากหมู่ญาติทั้งปวง ภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องอื่นอีกว่า ได้ทราบว่า พระเทวทัตให้พระสองรูปนั่งข้างทั้งสองเป็นทำนองอัครสาวก แล้วกล่าวว่าเราจักแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาทำกิริยาตามอย่างพระตถาคตเจ้า พระศาสดาตรัสว่า มิใช่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อน เทวทัตทำอย่างนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่สามารถทำได้ ดังนี้แล้วตรัสณทีจรกากะชาดกหรือวีรกะชาดกว่า วีรกะ ท่านเห็นนกชื่อสวิทกะไหม นกนั้นเสียงเพราะมีสร้อยคอเหมือนนกยูงเขาเป็นผัวของฉัน วีรกะตอบว่า นกสวิทกะถูกสาหร่ายพันคอตายซะแล้วเพราะตัวไม่ได้เป็นนกทะเลทำเยี่ยงอย่างนกทะเลที่ไปได้ทั้งในน้ำและบนบกกินปลาสดได้เป็นนิจ พระศาสดาทรงปรารภพระเทวทัต ตรัสชาดกอีกเป็นอันมากเช่น กันทะคละกะชาดกวิโรจนะชาดก ชวสกุณะชาดกกุรังคมิคะชาดกและ อุปโตพตะถะชาดกเป็นต้น หลังจากนั้นพระศาสดาเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์สู่นครสาวัตถี ราชธานีแห่งแคว้นโกศลประทับณเชตวันมหาวิหาร เพราะเหตุที่ถูกกระแทกหน้าอกจนกระเลือด และความเสียใจที่พระอัครสาวกทั้งสองมาพาภิกษุบริวารไปเสีย พระเทวทัตจึงป่วยหนักอยู่นานถึง9 เดือน ในระหว่างที่ป่วยนั้นคงจะได้มีโอกาสคิดทบทวนถึงกรรมของตนบ้าง จึงรู้สึกตัวว่าได้ทำผิดไว้ในพระศาสดามากจึงอยากจะเข้าเฝ้า ขอร้องให้ศิษย์หามไปเฝ้า สาวกทั้งหลายกล่าวว่า เมื่อยังสามารถไปมาได้อยู่ได้ประพฤติตนเป็นคนมีเวรกับพระศาสดา ข้าพเจ้าไม่สามารถพาท่านไปได้ พระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่า จริงอยู่ข้าพเจ้าผูกเวรในพระศาสดาแต่พระองค์หามีเวรต่อข้าพเจ้าไม่ พระองค์ไม่ได้ผูกอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เท่าปลายผมจงกรุณาพาข้าพเจ้าไปเฝ้าพระศาสดาเถิด จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีพระหฤทัยสม่ำเสมอในบุคคลทั้งปวง เช่นในคนแม่นธนูพระเทวทัตโจรองคุลิมานช้างนาราคิลี และแม้ในพระราหุล คือไม่ได้ทรงมีอคติ เลือกที่รักผลักที่ชังประการใดเลย เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนมากเข้า ศิษย์ก็พร้อมใจกันหามพระเทวทัตออกจากคยาศีสะไปเฝ้าพระศาสดาณเมืองสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายทราบข่าวนั้นจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระศาสดาตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลายในชาตินี้เทวทัตจักไม่ได้เห็นเราอีกเลย ท่านกล่าวว่า ภิกษุที่ขอวัตถุ5ประการแล้วจะไม่ได้เห็นพระศาสดาอีกเลยข้อนี้เป็นธรรมดา เมื่อพระเทวทัตมาถึงที่ต่างๆในระหว่างทาง ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาว่า บัดนี้พระเทวทัตมาถึงนั้นแล้วมาถึงที่นั้นแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า เทวทัตจะมาถึงไหนจะทำอย่างไรก็ตาม เรื่องที่เทวทัตจะได้เห็นเรานั้นเป็นไม่มี เมื่อพระเทวทัตเดินทางใกล้เข้ามาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาอีกว่าบัดนี้พระเทวทัตอยู่ห่างจากที่นี่เพียงโยชน์เดียวบัดนี้กึ่งโยชน์บัดนี้พระเทวทัตมาถึงสระโบกขรณีหน้าวัดเชตวันแล้ว พระศาสดายังคงยืนยันว่า แม้เทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้วก็จะไม่ได้เห็นเรา พระสาวกพาพระเทวทัตมาวางเตียงลงริมสระโบกขรณีใกล้วัดเชตวันแล้วพากันลงไปอาบน้ำในสระ พระเทวทัตลุกจากอาการนอนนั่งห้อยเท้าทั้งสองลงบนแผ่นดิน เท้าทั้งสองของเขาค่อยๆจมลงไปในดินถึงข้อเท้าถึงเข่าถึงเอวถึงนมและถึงคอ เวลากระดูกคางจดถึงพื้นดินเทวทัตได้กล่าวว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศเป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลายเป็นผู้ชำนาญในการฝึกคน ทรงมีพระจักษุรอบด้าน ทรงมีพระลักษณะอันสำเร็จมาจากบุญ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้ายนี้เป็นเครื่องสักการะแด่พระองค์ ทราบกันว่าพระศาสดาทรงเห็นฐานะนี้ คือการที่พระเทวทัตจักถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งในวาระสุดท้าย จึงทรงยอมให้พระเทวทัตบวช ถ้าเขาไม่ได้บวชเลยอยู่เป็นคฤหัสถ์จะทำกรรมหนักยิ่งกว่านี้จักไม่ได้ทำปัจจัยอันดีเพื่อภพต่อไป เมื่อได้บวชแม้จะทำกรรมหนักก็จริงก็ยังสามารถทำปัจจัยอันดีไว้เพื่อภพต่อไป ในว่า ในอีกแสนกัปข้างหน้าพระเทวทัตจักได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า อธิสระ พระเทวทัตจมดินแล้วไปเกิดในอเวจีถูกไฟในอเวจีไหม้อยู่เคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะประพฤติผิดในพระพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหว ทุกทรมานอยู่ในอเวจีนั้นนานแสนนาน ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า พระเทวทัตมาถึงนี้แล้วไม่ทันได้เฝ้าพระศาสดาจมดินเสียแล้ว พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเทวทัตประพฤติผิดในเราต้องถูกแผ่นดินสูบในกาลนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็เคยแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วทรงแสดงศีลวนวนาคชาดก สมัยที่พระองค์เป็นช้าง พบพรานหลงทางในป่าลึกยกขึ้นหลังของตนไปส่งถึงที่อันปลอดภัยแต่พรานนั้นกลับมาตัดงาเสียถึง3 ครั้งและถูกแผ่นดินสูบ พระศาสดาทรงย้ำว่า หากเราจะให้แผ่นดินทั้งหมดแก่คนอกตัญญูก็ให้เขาพอใจไม่ได้ ทรงแสดงชาดกอื่นๆอีกเช่นขันติวาทีชาดก สมัยพระองค์เป็นขันติวาทีดาบส พระเทวทัตเป็นพระเจ้ากลาภุ จุลธรรมปาลชาดก สมัยพระองค์ทรงเป็นจุลธรรมปาละ พระเทวทัตเป็นพระเจ้ามหาปตาปะ ล้วนแต่เคยประพฤติผิดในพระองค์และเคยถูกแผ่นดินสูบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบแล้วประชาชนต่างชื่นชมยินดี ยกธงและเล่นมหรสพ พลางกล่าวกันว่าเป็นลาภของพวกเราแล้วหนอที่พระเทวทัตตายไป ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาตรัสว่า มิใช่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนเมื่อเทวทัตตาย คนทั้งหลายก็ร่าเริงแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงปิงคละชาดก ว่าโดยเรื่องพระเจ้าปิงคละผู้ครองนครพาราณสีเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ดุร้ายหยาบช้า เมื่อสวรรคตคนทั้งหลายก็พากันร่าเริงเล่นมหรสพแต่นายประตูคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ เมื่อพระโพธิสัตว์ถามว่าเขารักพระเจ้าปิงคละนักหรือเขาตอบว่า พระราชาปิงคละผู้มีพระเนตรไม่ดำหาเป็นที่รักของข้าพเจ้าไม่ แต่ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเกรงว่า พระองค์จะกลับมาอีกด้วยว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะพึงไปเบียดเบียนพระยามัจจุราช มัจจุราชรำคาญเข้าอาจนำพระองค์กลับคืนมาข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเหตุนี้ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า เวลานี้พระเทวทัตไปที่ใด พระศาสดาตอบว่าไปเกิดในอเวจีมหานรก แล้วตรัสต่อไปว่าผู้ทำบาปย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นต้น ดังได้พรรณนาไว้แล้วแต่เบื้องต้น